อ่าสวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพูดถึง xdefiant กันอีกรอบครับ หลังจากที่จบอ่า Server Test ไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับว่าที่เกมที่เหล่าสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์เนี่ยเคยยก ยกฉายายกให้ว่าเป็นเกมที่จะมาแบบฆ่า Call of Duty นะครับ นะครับตั้งแต่สมัย Modern Warfare สอง เลย คือจริงๆต้องบอกก่อนนะว่าเกมนี้มันเปิด test เปิดทั้ง Alpha Test Server Test Stress Test อะไรเงี้ยหลายรอบมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องเล่าเท้าความให้ฟังก่อนนะครับ ว่าทำไมเขาถึงยกให้เป็นเกมที่จะมาฆ่า Call of Duty คือช่วงนั้นน่ะเกมมันเริ่ม announce มานะครับ ตอนนั้นก็น่าจะประมาณสักเอ่อปี หกสี่ นะครับผม แล้วก็ที่เห็นว่าเอ่อมันมันน่าสนใจเนี่ยเพราะว่า เอ่อ producer เนี่ย executive producer เนี่ยคนเนี้ยเขาเป็นเขาชื่อ Mark Rubin เขาเป็นเหมือนกับเป็นคนที่เคยทำ Call of Duty อ่าภาค Modern Warfare หนึ่ง Modern Warfare สอง ที่เป็นอ่าคลาสสิกก่อนนะครับ ฉะนั้นเขาก็จะมีความเอ่อรู้ในเรื่องของ fast paced shooter ในแบบในในมุมมองของของของคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพวกเรื่องแบบ gameplay ต่างๆ ก็จะคือจะเน้นเป็นแบบเป็น COD คลาสสิกซึ่ง ในช่วงนั้นเนี่ย ต้องบอกว่ามันช่วงที่เขา announce เนี่ยจริงๆเขา announce ตั้งแต่ปี หกสี่ ใช่ไหม เอ่อแต่ว่ามันก็จะมีช่วง Modern Warfare สอง ก็จะมีการพูดถึงอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนั้นก็คือคนน่ะเริ่มที่จะบ่น กับความเพิกเฉยของเอ่อ Infinity Ward นะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะทั้ง Modern Warfare สองพันสิบเก้า แล้วก็ Modern Warfare สอง ที่ทุกคนรู้ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเอ่อทุกช่วงนั้นน่ะ developer จะเป็น Infinity Ward แล้ว Infinity Ward เนี่ยก็คือได้ชื่อเรื่องความเพิกเฉยผู้เล่น เพิกเฉย feedback ต่างๆ ก็คือไม่สนใจเลยเลย จะปรับอะไรก็ปรับปรับตาม Data ของตัวเองที่ที่เจอ นะครับเขาจะเน้นปรับ Data ของตัวเองที่เจอหลังบ้าน เขาก็จะไม่สนใจ ไม่ว่าคนจะบ่นสักแค่ไหน ซึ่งตอนนั้นหลักๆที่คนบ่นเลยก็ จะเป็นเรื่องของ เอส บี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมจะเป็นเรื่องของ gameplay อย่างเช่นในมุมของ Red Dot บนแผนที่ไม่มีอะไรเงี้ยเวลาที่เรา เวลาที่ศัตรูมันยิงเนี่ยถ้าเป็นภาคคลาสสิกอะเราจะเราจะเห็น Red Dot ศัตรูใช่ไหมถ้าเขาไม่ใส่ที่เก็บเสียงเออ แต่ตอนนี้มันจะเป็นเรดาร์โง่ๆอันหนึ่งที่เป็นแถบเหมือนไม้บรรทัดอะตั้งแต่ภาคสองพันสิบเก้าแล้วก็เป็นอย่างนั้นมา แล้วก็ไม่มีการแก้ไขไหนจะเรื่องของ perk นะครับ ยิ่งภาค สองพันยี่สิบ ไม่ดิยิ่งภาค Modern Warfare สอง เนี่ย ก็ยิ่งหนักเลยเพราะว่าไม่มี perk เป็นแบบเป็นระบบ perk package ซึ่งมัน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 แย่มากในมุมมองของผมนะ มันมันห่วยมากเลย เออ คราวนี้พอมาเป็น พอมาเป็น Modern Warfare สาม เนี่ย ก็ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปใช่ไหมอืมคราวนี้เกม xdefiant จากตอนแรกที่แบบ เฮ้ย มันจะเข้ามาชดเชย มาเข้าเข้ามาทดแทนในสิ่งที่เอ่อ COD ภาค Modern Warfare หนึ่ง Modern Warfare สอง เขา offer ให้ไม่ได้อะเออพอมา Modern Warfare สาม เขากลับลำหมดเลยคราวนี้ xdefiant ก็เลยตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้ว ในช่วงนั้นน่ะที่เขาเริ่ม announce ออกมาแล้วเริ่มที่คนเริ่มจะเอาไปเปรียบเทียบกับ CoD เยอะๆเนี่ยก็คือช่วง Modern Warfare สอง นะครับ อย่างที่ผมเล่าไปเรื่องของ feedback ของการสื่อสารของ Infinity Ward ที่มันไม่มีประสิทธิภาพนะครับ รวมถึง gameplay ต่างๆ ที่หลายคนไม่อยากได้ ช่วงนั้น xdefiant ก็เลยเหมือนกับโดนโดนยกมาเปรียบเทียบนะครับ ทุกครั้งที่มีการเปิด Test Announce เปิด Beta Alpha อะไรเงี้ย ก็คือคนก็จะเฮกันไปเล่นเกม xdefiant นะตอนนั้น แล้วไอ้ Modern Warfare สอง ก็คือเขาก็จะแบบผมสังเกต pattern เลยเขาก็จะรีบออกเอ่อให้เล่นฟรี free trial หรือว่าหรือว่าแบบส่วนลดหรือว่าแบบอะไรสักอย่างอะ Double เอ็กซ์ พี Event ต่างๆ ที่ทำให้คนกลับมาในช่วงที่ xdefiant เขาเปิด beta พูดง่ายๆ คือใน Community Reddit ตอนนั้นก็คือบอกได้เลยว่ามันกลัว มันกลัวเสียผู้เล่นไป เพราะว่าถ้าสมมติว่า xdefiant มันปังขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะมาแย่งฐานผู้เล่นบางส่วนของ CoD นะครับ โดยเฉพาะคนที่เขาเล่นพวกแบบ multiplayer กันเป็นหลักนะครับ ช่วงนั้นก็คือ hype เลยนะครับ เพราะว่า Mark Rubin ออกมาบอกเลยว่าสิ่งที่จะได้จากการเล่นอันนี้คือ หนึ่ง ไม่มี เอส บี เอ็ม เอ็ม นะ สอง gameplay ที่เป็นสไตล์ CoD คลาสสิกจะกลับมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง Red Dot บนแผนที่อย่างที่ผมพูดไป การสื่อสาร Communication ระหว่าง Developer กับผู้เล่นนะครับ เวลาผู้เล่น feedback มาก็คือจะมีความเข้มข้น แล้วก็ base จาก feedback ของผู้เล่นอย่างแท้จริงนะครับ ตอนนั้นก็คือโอ้คนเลย hype เลย ผมจำได้คน stream ใน Twitch อย่างเยอะเลยครับผมตอนนั้นช่วงนั้นเขาออกเหมือนมีแคมเปญอะไรวะ ของโทกับ Twitch อะให้ถ้าสมมติว่าดูครบเท่านี้เท่านั้นชั่วโมงได้โค้ด beta บ้างได้ได้เหมือน skin ปืนฟรีบ้างอะไรเงี้ย ตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน่าจะช่วงประมาณ September กันยานะครับช่วงนั้นก็คือสนุกผมแบบชอบมากๆในตอนนั้นครับแต่ว่ามันมันก็ยังมีปัญหามี bug อยู่บ้างซึ่งตอนนั้นคนก็เข้าใจได้เออตอนนั้นคนก็เข้าใจได้ว่าเออเกมมันสนุกจริงแต่มันมีปัญหาอยู่บ้าง เพราะว่าตัว core gameplay มันดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีแอนิเมชันแข็งๆบ้างแต่ว่า core gameplay มันดีมันมี potential นะครับ ซึ่งคนก็มองว่าตอนนั้นนะ xdefiant มี potential คือตอนนั้นนะ Modern Warfare สาม มันยังไม่ออกนะ เออ ผมก็เลยคิดว่าเขาแก้เกมโดยการให้ Sledgehammer มา มาทำแบบเดียวกับมาทำแบบเดียวกันกับที่ที่คนเขาเรียกร้องอะก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง gameplay แบบคลาสสิกนะครับ รวมไปถึงเรื่องของพวก นินจา perk นินจา perk Dead Silence อะไรเงี้ยที่เก็บเสียงที่ถ้าถ้าเราจำย้อนกลับไปภาคหนึ่ง Modern Warfare ภาคหนึ่ง Modern Warfare ภาคสองจะน่าจะจำได้กันทุกคนนะว่ามันไม่มี perk Dead Silence มันจะเป็นเหมือนกับให้กดเขาเรียกอะไร Field Upgrade แทน แต่พอมา Modern Warfare สาม เปลี่ยนหมดเลย ผมว่ามันน่าจะทำมากันทางไว้ ซึ่งตอนนั้นนะ xdefiant ก็ไม่ยอมออกสักที เกมก็ไม่ออกสักที ก็เขาก็เลื่อนเลื่อนแล้วเลื่อนอีก ซึ่งล่าสุดที่เลื่อนก็คือน่าจะช่วง Modern Warfare สามกำลังจะออกก็พอเข้าใจได้นะ เพราะว่าถ้าสมมติ Modern Warfare สาม ออกนะคนที่เขาเล่น CoD เขาก็คงแบบถ้าไม่ได้ hardcore มาเขาคงคิดในใจว่าเราจะไปเล่น xdefiant ทำไมวะ เราก็เอาเวลาไปเล่น Modern Warfare สาม ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ คราวนี้พอเขาไม่ออกเขาเลื่อนไปเลื่อนมาความ hype มันเริ่มลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ อืม สิ่งที่เกิดขึ้นคือล่าสุด พอเขาประกาศเอ่อ stress test นะครับ test server อีกรอบหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันกลายเป็น negative ละ จากที่คนรอเนี่ยก็คือมันเริ่มไม่โอเค หลักๆเนี่ยปัญหาหลักๆที่เจอก็คือเรื่องของ netcode นะครับที่ผ่านไปเกือบปีแล้วเนี่ย ทาง Developer xdefiant ยังไม่สามารถแก้ปัญหาหลักๆที่เจอเมื่อปีที่แล้วได้เลย อย่างเช่นเรื่องของ netcode อันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย netcode แย่มากๆ หลายคนอาจจะไม่แน่ใจว่า netcode คืออะไรนะเดี๋ยวผมจะอธิบายตัวอย่างให้ฟังอย่างคลิปเมื่อกี้ที่ผม slow ให้อะที่ผม slow motion ให้ ก็คือเป็นคลิปที่ผมโดนยิงหลังฉาก ทั้งๆที่ผมหลบมาแล้วนะ บนหน้าจอท่านผู้ชมก็เห็นนะว่าผมหลบมาแล้วแต่ผมโดน sniper ยิงตาย เนี่ยแหละ อันนี้คือ netcode ซึ่งถ้าเกมที่ netcode มันไม่ดีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หนึ่ง บางทีเรายิงไม่โดน สอง บางทียิงไม่ตายแต่เราโดนยิงตาย บางทีเรารู้สึกว่าใส่ไปหมดแม็กเลย เขายิงมา สามสี่ นัดตายนะครับ หลายคนที่เล่น COD อาจจะอาจจะคุ้นเลยนะ และอาจจะคิดว่า เฮ้ย COD แม่งก็ netcode ไม่ดีนะ มี moment อย่างนี้เหมือนกัน แต่พอมาเทียบกับเกมเนี้ย โอ้โห COD กลายเป็นเทพเจ้า netcode ไปเลย <laughs> จริงๆ คืออันเนี้ยถ้ามาเล่นนะ netcode มันแย่มาก คือบางทีผมบางตาผมยิงโอ้โห แม่งอย่างเทพอะยิงโดน ยิงโดน ยิงโดน แต่บางตาคืออะไรก็ไม่รู้ว่าโผล่หัวไปปุ๊บตายปั๊บบางตาแบบหลบเข้ามาใน cover แล้วอะแต่ว่าโดนยิงตายหลัง cover หลังกำแพง อะไรอย่างเงี้ย บางตาเรารู้สึกว่าเราใส่กระสุนศัตรูยิงกระสุนไปศัตรูไปเกือบเกือบหมดแม็กอะแต่เรากลับตายก่อน ยิงก่อนตายก่อนอะเออเนี่ยแหละคือ netcode ซึ่งโอ้ผมจะไม่อธิบายในเรื่องของเทคนิคนะ แต่ว่าเอาเป็นว่ามันจะเป็นหน่วยเฮิร์ตอะยิ่งหน่วยยิ่งเซิร์ฟเวอร์เฮิร์ตเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เอ่อ netcode แล้วก็การส่งข้อมูลเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ ในกรณีนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเซิร์ฟเวอร์ tick rate อ่ะเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ tick rate เขากี่เฮิร์ตแต่คิดว่าน่าจะต่ำกว่าหกสิบอ่ะ อืมเพราะว่าดูดิ สภาพยิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง แล้วก็ aim assist ก็แบบแปลกๆ แล้วก็บางที recoil ปืนก็แปลกๆ นะอย่างถ้าสมมติใครไปดูคลิปของแต่ Exclusive Ace ที่เขาทำเกี่ยวกับอยู่เอ่อเกี่ยวกับ Call Call of Duty อ่ะจริงๆเขาก็ทำเกี่ยวกับ xdefiant เหมือนกัน เขาก็โชว์ให้ดูเลยว่าเวลาคุณยิงอะ recoil มันไม่ได้ recenter เหมือน Modern Warfare ภาค สาม หรือ Call of Duty คือโดยปกติเวลาเรายิงปืนอะปืนมันมี recoil ดีใช่ไหมแต่ว่าเกม เอฟ พี เอส ส่วนใหญ่อะมันจะต้องกลับมาที่เดิม มันจะต้องกลับมาที่กึ่งกลางเหมือนเดิม แต่อีเกมเนี้ยพอเรายิง recoil มันขึ้นไปข้างบน แล้วมันก็อยู่ค้างไว้อยู่งั้นเลย นั่นหมายความว่าคุณต้องคุม recoil เองนะครับ โดยเฉพาะคนที่เล่นจอยเนี่ยก็จะลำบาก ฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่เราจะเราจะรู้สึกว่าทำไมมันยิงไม่ค่อยโดนวะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง hitbox ที่ผมเจอนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่นซ้ำๆให้ดูอันนั้นคือ hitbox คือผมว่าผมเล็งโดนมันแล้วนะ มันยืนนิ่งๆเลย แต่ว่ามันกลับไม่โดนอ่ะ คือบางที hitbox hitbox มันเล็ก บางที hitbox มันใหญ่ อะไรก็ไม่รู้คือบางทีเวลาผมยิงแล้วมันวิ่งเฉียงข้างผมจะต้องพยายามที่จะเล็งเผื่อๆอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันคือความความไม่ดีของ netcode ละ สัญญาณมันบอกออกมาแล้วว่า netcode คุณมีปัญหาอะไรเงี้ย เออ ซึ่งจนจนป่านเนี้ยเขายังแก้ไม่ได้ แล้วเหมือนผมรู้สึกว่าเหมือน stress test จะหนักกว่าเดิมด้วย อืม ส่วนเรื่องดีๆก็มีอย่างเช่นอ่า ยู ไอ ดีขึ้น อ่า performance ดีขึ้น รู้สึกว่าเกมมันลื่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นสาเหตุหลักๆนะที่ผมมองว่าเขาเลื่อน คือถ้าสมมติว่าเขาก็คงเจอปัญหาเหมือนกันถ้ามองในมุมเขานะ คือก็คือถ้าสมมติว่าเขาไม่เลื่อน คนก็เลิก คนก็จะเริ่มแบบหมดความเชื่อหมดความเชื่อถือ ไม่รอไม่ hype ละ อ่า แต่ว่าถ้าเขาสมมุติว่าออกเร็วๆเนี่ยดันเกมให้มัน launch ออกมาไวๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเจอเหมือนกัน ก็คือเกมมันเล่นไม่ได้ netcode มันแย่ มันยิงก่อนตายก่อน ตายหลังฉาก มันไม่สนุก ping ผมเท่านี้ทำไมมันยิงแบบ มันยิงยิงก่อนตายก่อนอะไรเงี้ย เออ ปกติเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยมันจะ ping มันจะประมาณยี่สิบสามสิบใช่ป่ะ ประมาณสามสิบต้นๆอย่างเงี้ยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดอย่างมาก แต่ไอเนี่ยมันซัดไปห้าสิบเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรหรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ก็ขอให้ developer เจอวิธีการแก้ปัญหานะครับ เจอ solution ที่แท้จริงนะครับ เอาจริงๆผมเอาใจช่วยนะ เออ เอาจริงๆผมเอาใจช่วย ที่ผมทำคลิปเนี่ย ผมไม่ได้มาด่าแบบเอามันเอาสะใจนะ ผมแค่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับซีรีส์นี้ แล้วก็มันจะมีเพิ่มมาในเรื่องของความ clunky อ่ะ เวลาเราขยับ ซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆคนที่เล่นน่ะน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันคือแอนิเมชันมัน clun clunky มากๆ มันไม่ใช่แค่แอนิเมชัน reload หรืออะไรเงี้ยที่ที่ที่ทางที่ทางผมตัดสินนะ ที่ทางผู้เล่นตัดสิน แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ movement ต่างๆ ที่มันรู้สึกแปลกไปจากปีที่แล้วที่เราเล่นน่ะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาผมกดกระโดดเงี้ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมกระโดดแล้วผมสามารถควบคุมทิศทางตอนที่กระโดดตอนที่ยึดลอยอยู่บนอากาศได้อะอันนี้คือมันแปลกมากแล้วมันก็ตลกมาก แล้วก็ไม่ไม่ชินแรงๆเลย ไหนจะเป็นเรื่องของ slide slide cancel หรือว่าการสไลด์คือสไลด์แบบโมเมนตัมโมเมนตัมต่ำมากอะคือสไลด์เหมือนแบบเราวิ่งไปแล้วก็เพละ <laughs> วิ่งไปนั่งยองๆอะไรเงี้ย คือแบบมันมันมันมีความไม่ flow อะความ flow มันหายไปอะไรเงี้ย แล้วก็คนก็มองเริ่มมองเห็นแล้วว่าคอนเทนต์น่ะน่าจะไม่รอดนะ ถ้าเกมออกมาเนี่ย ไม่เกินไม่เกินปีหนึ่งน่าจะตามรอยพี่ใหญ่อย่าง Hyperscape ไป อ่า อันเนี้ยก็ก็ต้องรอดูต่อไป จริงๆผมมองว่าตอนเนี้ยมันมันอยู่ใน stage ที่แบบว่า too late แล้วอะเพราะว่า Modern Warfare สาม มันออกมาแล้ว แล้วก็เอาจริงๆ Modern Warfare สาม ทำได้ดีมากเลยนะ ทั้งเรื่องของคอนเทนต์ ทั้งเรื่องอะไร อันนี้คือสาเหตุที่ผมทำวิดีโอเชียร์ไปตอนนั้น คือคือมันมันมันแก้เกมมาได้ดีอะทั้งเรื่องของการฟัง feedback ผู้เล่น ทั้งเรื่องของ เอส บี เอ็ม เอ็ม ที่มีการสื่อสาร มีการสื่อสารที่ดีขึ้นระหว่าง Developer กับผู้เล่น และอีกมากมายเลย รวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยที่ที่มันจะทำให้คุณเนี่ยจะต้องเข้ามาเล่นอย่างน้อย ครั้งสองครั้งอย่างน้อยสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงต่ออาทิตย์อะไรเงี้ยเพื่อที่จะปลดล็อก weekly challenge เงี้ยปลดล็อกของแต่งปืน เจ เอ เค อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เป็นการแก้เกมของเอ่อ Call of Duty ที่ผมมองว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยต้องขอชมเชยนะครับผมแล้วก็จากที่ผมเล่น stress test ไปเนี่ยก็บอกได้เลยว่ามันมียังมี issue อยู่อีกนะครับแต่ว่าผมว่าถ้ามันเลื่อนอีกคนน่าจะไม่สนใจแล้วแล้วถ้าเกมออกมาผมมองไปทางเจ๊งผมว่าไม่เกินสองเดือนอืมใดๆผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้ดูนะครับเพื่อที่จะรู้ว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำเอาจริงๆผมชอบเกมนี้มากเลยนะไม่ใช่ไม่ชอบนะผมให้ผมรอจนถึงทุกวันนี้ถ้ามันออกมาผมก็ดีใจนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันออกตอน Black Ops Gulf War มาก็จบเหมือนกันนะครับก็เลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้กระแสก็ค่อนข้างไปทางลบนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าหายไปเกือบหนึ่งปีไปทำอะไรอยู่นะกลับมาก็มีปัญหามา gameplay ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับความ hype ของลูกค้าก็จะเริ่มหายไปเพราะว่าเลื่อนเยอะจัดเลยจนถึงตอนนี้ผมยังไม่สามารถตอบได้เลยว่าเฮ้ยเกมมันเกมมันจะออกเมื่อไหร่มีหลายคนถามผมผมก็ไม่ทราบ Developer เขายังไม่ทราบเองเลยอืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่ออกบน Steam ใน Day one นะผมว่าก็ไม่รอดเหมือนกันตามรอย Hyperscape ไปแน่นอนก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะแก้เกมยังไงนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็มาเล่าให้ฟังนะครับมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับก็ในใดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีคอมเมนต์มีความเห็นอะไรก็เสริมมาได้เลยเนาะผมก็ไม่ได้บอกนะว่าสิ่งที่ผมคิดมันถูกนะผมแค่มอง base จากประสบการณ์จากที่ผมลองเล่นมาแล้วก็ดูจาก pattern ต่างๆระหว่างช่วงที่เกมมันเปิด test กับช่วงที่มีกิจกรรมของ Modern Warfare สอง รวมไปถึงปัญหาต่างๆที่มันมันยังไม่ออกหรือแม้แต่การตอบ Twitter ของ Mark Rubin นะครับผมก็มันก็ค่อนข้างมี pattern อยู่ว่าทำไมนะครับอันนี้ผมก็เลยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคครับหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับก็ถ้าสมมติท่านที่ดูมาถึงตรงนี้ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณเลยจริงๆครับผมก็ถ้าหากชอบคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับก็รบกวนปักตะไคร้นะครับกด subscribe นะครับเพื่อรอดูคอนเทนต์อื่นๆต่อๆไปเกี่ยวกับเกม เอฟ พี เอส ของผมนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผม Arc TJX Gaming ไปแล้วครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ